เบส YVR Chat จากคดีที่คุณก่อนั้น เราจึงขอตัดสินโทษประหารชีวิต อยากจะขออะไรไหมครับ ปล่อยผมไปเถอะโอเค ยกเลิกการประหารกลับบ้านได้ เมื่อครูบอกว่าไม่มีสอบ final พวกเธอไม่จำเป็นต้องสอบ final นะ
เย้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 
งั้นพวกเธอก็ไปใช้ชีวิตแบบคนจรจัดไป แบบนี้มันก็สบายดีเหมือนกันนะว่าไหม <laughs> อยากทราบว่าคุณวาดรูปมากี่ปีแล้วครับ หลายปีแล้วครับ แสดงว่าคุณคงวาดรูปสวยมากๆแน่เลย
เมื่อกูจะบอกว่ากูวาดกี่ปีมันก็เหมือนเดิม เหมือนตัวข้างตัวหัววงกลม ไม่ต่างอะไรเลย เด็กป.3 ยังวาดสวยกว่า
ลูกห้ามไปเที่ยวที่ไหนเด็ดขาดลูกจะต้องกินข้าวกับแม่แต่ผมอายุ17แล้วผมโตแล้ว
คุณต้องการรับเมนูเด็กหนึ่งที่ใช่ไหมครับ ใช่ครับ นายมาเปลี่ยนเพลงหน่อยดิ
เอาเพลงแนวไหนอะ
อะไรก็ได้ที่นายชอบ ใครเขาเปิดอะไรวะ ฮะ อะไรวะเปิดเพลงอะไรของมึงเนี่ย
ใครเขาเปิดเพลงอะไรเนี่ยมองอะไรก็กูชอบอ่ะ
เมื่อคุณพูดอังกฤษได้แต่คำว่า yes
พูดอังกฤษได้ปะเนี่ย
Yes.
กินเหล้ามาเปล่า
Yes.
เมาใช่ไหม
Yes Yes Yes.
กุญแจไหนวะเฮ้ย
กุญแจกูลืมกุญแจไว้บนรถ
เฮ้ยเปิด คุณโอเคไหมครับ
คือผมลืมกุญแจไว้ในรถอ่ะ
ผมจะแจ้งตำรวจนะครับ
รถกูไอสัตว์และนี่คือคุณที่โดนนินทาหลังจากจากลากับเพื่อน
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
กลับบ้านดีๆกลับบ้านดีๆ
กัน
ทั้ง
สกปรกแย่มากเลย
สถุนโสกัง
ไม่อยากจะคุยด้วยเลย
จันไรแม่งชอบแดกขี้เป็นอาหารมึงรู้เปล่ากูรำคาญตัวหรือกะปิขี้ยังหอมกว่าเอาไงเพื่อนไม่กลับอีกเหรอ
ระวังลื่นนะ
มัน
ใช้น้ำยาสไลด์แทนน้ำยาบ้วนปากนะเว้ยมันบอกจะได้สะอาดเหมือนจาน
เอาเพื่อนจะนอนค้างบ้านกูเปล่าเดี๋ยวเตรียมที่นอนให้ มันก็เป็นซะอย่างเงี้ย
ไอ้จักรแลคาร์บอน สวัสดีครับผมวุฒิศักดิ์ประกันภัยครับ อะไรนะ มึงชนเฮียอะไรนะแลมโบกินี่เหรอแล้วกูจะเอาตังค์ที่ไหนจ้า
หมอครับผมปวดหลังตอนนี้ผมตื่นนะครับ
งั้นก็กลับไปนอนดิ
เพื่อแฟนไม่ค่อยอยู่บ้านเลย วันๆขี่แต่รถไปนู่นไปนี่ทั้งวันไม่มีเวลาให้เราเลยอ่ะเฮ้ยใครเรียกฟังผมก่อน
แล้วทำไมฉันต้องฟังเธอด้วยวันๆขับแต่รถบ้านก็ไม่ค่อยอยู่
มึงฟังกูดีๆนะกูขับแกร็บแต่กูไม่ทำแล้วกูจะเอาตังค์ที่ไหนแดกคุณเกี่ยวข้องกับคนอื่นด้วยหรือเปล่า
กูไม่ขายเพื่อนเว้ย
งั้นเดี๋ยวลดโทษให้
กูมาถึงบ้านเลยนี่เลยครับคุณตำรวจไอ้นี่เลยครับนี่ครับจับมันไปเลยครับคุณตำรวจครับ
เมื่อครูพูดถึงเนื้อหาที่เรียน
ต่อยผู้หญิงข่มขืนคนแก่มีเรื่องกับเด็กป .3 คือคติโรงเรียนเรานะครับ
เมื่อครูพูดถึงการบ้าน
การบ้านของเราในวันนี้ไปรวบรวม Infinity Stone ทั้งหมดมาแล้วทำการลดประชากรครึ่งหนึ่งของจักรวาลและก่อนจะดีให้พูดว่าข้าคือชะตาไม่อาจหลีกเลี่ยง
เมื่อครูเล่าเรื่องผีในโรงเรียน
เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาเล่าเรื่องผีกันดีกว่านะ
ตอนกลางดึก
ตั้งใจเรียน
ก็เลย
นั่งนิ่งมาเลย
ก็เลยกลับบ้านจบอูฟูไฟไฟไฟโอ้ย
น่ารักจัง
ขอเบอร์หน่อย อะไรจะขอเบอร์แฟนกูเหรอ
วายขอเบอร์รองเท้าค่ะโอเคกูไปก่อนนะ
โอเคกูรู้ว่ามึงไม่ค่อยว่างอ่ะ
จริงๆกูโคตรว่างเลยอะแต่กูไม่อยากเจอมึงอะ
และนี่คือคุณที่ไม่มีคนจำวันเกิดได้
1,500จะขออะไรก็ได้แค่
บอกสุขสันต์วันเกิดผมหน่อยได้ไหม
นี่คุณทำอาหารใช่ไหมเนี่ยรสชาติห่วยแตกมากแม่ฉันทำนะ ผมจะบอกว่าผมมันห่วยแตกจริงๆเลยที่เข้าไม่ถึงรสชาติของอาหาร นายห้ามบอกใครเรื่องของฉันนะ
บอกมาเลยฉันเก็บความลับเก่งเนี่ยเพื่อนของผมขี้แตกครับ
เฮ้ยเพื่อนเหี้ย
บอกทีหลังว่าอย่าขี้แตกอีกนะเพื่อน สวัสดีครับหมอ
สวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับ
สบายดีครับ
สบายดีแล้วมาทำไมครับเชิญนั่งที่เก้าอี้ก่อนครับเราอยากจะสอบปากคำและถามคำถามจากคุณหน่อย
แย่แล้วผมจะทำยังไงดีครับคุณทนาย
ปฏิเสธทุกอย่างเลยเชิญนั่งที่เก้าอี้ได้เลยครับ
นั่นมันไม่ใช่เก้าอี้เว้ย
กูให้มึงปฏิเสธข้อกล่าวหาแม่งปฏิเสธทุกอย่างเลย
ใครคิดว่าตัวเองโง่ลุกขึ้น นายคิดว่าตัวเองโง่เหรอ
เปล่าครับผมแค่จะยืนเป็นเพื่อนอาจารย์ สวัสดีครับผม Baykilamer นะครับถ้าใครมาดูคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณขอบใจมากๆเลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ เป็นไงกันบ้างครับ 2-3 วันนี้ครับเรียกได้ว่าหนาวจะไม่กล้าอาบน้ำกันเลยทีเดียวอากาศหนาวอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมห่มผ้าตอนนอนด้วยนะครับนะแต่ตอนนี้ก็ถึงเวลาอ่านคอมเมนต์แล้วที่แล้วเราถามว่าอะไรนะเคยเจอสถานการณ์ไหนแบบในคลิปนี้ไหมครับนะถ้าใครไม่เข้าใจคำถามนี้นะฮะให้กดปุ่มตัวไอข้างบนมุมขวาเลยนะครับหรือถ้าใครดูบน Facebook นะครับมันก็จะอยู่ในเพจผมนะครับผมในเพจผมก็จะมีมีมนะครับเกมอื่นนะครับภาพการตัดต่ออะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็อย่าลืมมากดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับบางคนบอกผมขายของไม่เนียนเอาซะเลยแล้วมึงจะทำไมวะเอาคอมเมนต์มาดูซิคอมเมนต์แรกนะครับคุณถาปกรณ์ครับคนนี้เข้ามาประจำเลยนะเขาพิมพ์ว่า
กูจะใช้ตัวไอ้บังนี่บ่อยๆ
จริงๆเขาเป็นเพื่อนผมแหละมาถ่ายด้วยกัน
แต่คอมเมนต์ไม่ได้ตรงกับคำถามเลย
เมนต่อไปมาต่อไปคุณนานิโนะ Channel นะครับเขาพิมพ์ว่าทำคลิปสนุกมากเง่ต้องขอกราบขอบพระคุณมากนะครับที่มาดูคลิปนี้ครับผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับคนนี้นะครับคุณสามารถไปดูได้นะกดตัวไอมุมขวาบนได้เลยส่วน Facebook ก็เหมือนเดิมนะครับต้องบอกเลยว่าขายได้ขายนะครับเมนต่อไปมาที่สำหรับคอมเมนต์นี้นะครับโชโคน็อตนะครับผมก็บอกว่าออกไปจากห้องครูผมก็ไม่รู้นะผมไปงัดบ้านเขาตอนไหนอะเมนต่อไปคุณ K Killer Q นะครับเขาพิมพ์ว่าพี่ทำไมผมไม่เห็นอวตารเพื่อนอ่ะมันไม่โหลด กดคำว่า safety ก่อนนะครับผมแล้วก็มาดูตรงอวตารนะฮะแล้วให้ดูหลอดข้างบนนะครับผมถ้าเป็นสีดำๆให้กดเปิดมันนะครับผมแล้วก็ไปดูข้างล่างด้วยครับมันจะมีหลายแถบนะครับผมนะถ้าเจออันไหนปิดไว้ก็กดเปิดนะครับเอาวิธีนี้ไปใช้ก่อนนะเมนต่อไป
คุณเอสเพกตัมนะครับอ่านผิดก็ขออภัยนะเขาพูดว่าขอแจมอันนั้นมันแยมสำหรับใครที่อยากแจมอยากร่วมด้วยนะครับให้ add Discord ผมมาเลยนะครับนะนายขนมต้มนี่แหละครับแล้วก็ทักผมด้วยนะว่าจะมาถ่ายทำเอาคอมเมนต์ต่อไปมาเบิงคอมเมนต์นี้จากคุณตามานิเทสโตอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับเขาบอกว่าชอบก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่ชอบนะครับขอบคุณมากครับคอมเมนต์ต่อไปคอมเมนต์จากคุณเต้นะครับเขาบอกว่าจู่ๆก็อยากแจมเลยจริงๆคุณเต้จะมาถ่ายแล้วนะครับแต่ว่าเขาติดธุระนะน่าเสียดายจริงๆเลยก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่ดูคลิปนี้ครับผมเอาคอมเมนต์ต่อไปมาเอาหมดแล้วนี่หว่า
ไม่มีใครตอบถูกคำถามที่เราถามไปจากคลิปที่แล้วเลย
งั้นถามใหม่แล้วกัน 2-3 วันวันนี้คุณได้อาบน้ำบ้างไหมครับผมเชื่อว่าอากาศแบบนี้ต้องมีแน่นอน
หรือไม่มีเลย
คลิปนี้ไม่มีเบื้องหลังนะครับเพราะเสียงผมมันหายอ่ะแย่จริงๆสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณขอบใจมากๆเลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับ Best Buy VR Chat ก็ต้องขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วย